สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ปกติแม่ก็มานี่บ่แม่ก็มาอยู่วัดนี่ประจำแม่นบ่
จ้ามาซุมื้อ
แล้ววันนี้ วัดว่าอารามที่ปู่เพิ่นสร้างนี่ก็ ยังบ่แล้วทั่วรั่วดี
จ้า
เป็นจังไดคือได้กระเบื้องแตกมาปูคักแน่แถวละปูเราเฮ็ดแนวใด
ปู่เราก็หาขอน้ำบ้านน้ำเมี่ยงนี่ล่ะน้ำบ้านนี่ล่ะ
โอ้มาหาขอน้ำบ้านน้ำซอง
จ้า
เอาฮอดกระเบื้องแตกมาปู
แม่น
โอ
ผู้ใดมีห้ยังก็
โอ้อันแม่นี่ก็เป็นผู้ไปเอาเขามาให้ปูแล้วก็ค่อยปูค่อยนั่นไป
จ้า
กระเบื้องแตก
จ้า
อ้าวมันก็จำเป็นตัวเนาะเฮาบ่มีทุนทรัพย์เด้พ
จ้า บ่มีทุนทรัพย์เนาะแม่ออกก็บ่มี
ระไปหารับจ้างบ่ได้เด้พระก็ได้
จ้า
ก็จำเป็นเฮ็ดมีเท่าใดก็เฮ็ดซอยเฮ็ดไปแต่ว่าบัดนี้ลงคลิปนี้แล้ว FC เพิ่นสิผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นสิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างหลายอยู่ดอก
จ้าจ้าสาธุ
ครับผมแต่ว่าบัดนี้ประเด็นมีอยู่ว่า ปู่เว้าให้ฟังว่า แม่นี่คือว่าฝัน ต่องวดถูกต่อมาหลายๆงวดแม่นบ่แม่
จ้าจ้าฝันได้อยู่
เริ่มตั้งแต่งวดใดตั้งแต่เข้ามานี่
แต่56
ตั้งแต่งวด56เลยเป็นหยังค่อยได้เลข56มางวดนั้น
จ้า ก็ฝันว่าตีหัวผัวคือกัน
ตีหัวผัว
จ้า
หัว5หัว6นี่
จ้าก็ตีเอาจั่งซี้แล้ว
ใส่ 56บาทเดียวเลย
จ้า
เนี่ยมันตั้งปานนี้แล้วมันค่อยคัก
เลขอัน เป็นล่างก็เป็นบนไปจำว่าได้เขียนไว้ก็ได้
เราได้ยินว่างวด29ก็ถูกบ่แม่
ถือกว่า ถือกฝันว่าจับกบสองโตว
ฝันว่าจับกบ
จ้า
ให้ว่าถูกมาต่องวดมาหลายงวดมาแล้ว
จ้า
เนาะงวด97ก็ถูก
จ้า
ฝันว่าจังไดงวด 97
ฝันว่าล้อรถนี่ละล้อรถใหญ่นี่ฝันว่า
ล้อรถใหญ่คันที่ใส่อยู่นี่
จ้าพอขี่มาว่ามันค่า แล้ววันนี้เลยอันเพิ่นได้บอกไปซุกก็เลยซุกไวออกไปข้าวเดียวได้ก็เลยว่าตื่นขึ้นมาก็เลยบอกว่าซื้อเลขในเด้อซื้อเลขล้อรถเนี่ย9779 ซั่นจ้า
ถูก โอ้ ส่วนตัวแล้วก็บ่แม่นคนซื้อเลขหลายอิหยังก็เลย
จ้าจ้า
พอได้ใช้ได้สอยอยู่
จ้าก็จ้า
เดี๋ยวนี้ก็เลยอยากบอกบุญเนาะ
จ้า
ให้ถือว่าบอกบุญคาเทียมีโชคมีชัยก็สิได้มาเฮ็ดซอยสร้างซอยแปลงทั้งวัดว่าอารามเพิ่น
จ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
งวด70นี่ก็เข้าอยู่
จ้า ว่าเพิ่นก็ฝันว่าเห็นปลาสองบวกแล้ว ปลาจ้าปลาข้อสองบวก
ปลา
บวกหนึ่งอันเอาไปไว้แล้วบวกกลับขึ้นมาบวกนี่ตายเลยแล้วว่า7080
โอ้7080เลย
จ้าก็เลยตีเอาจั่งซี้แล้ว
อ๋อบัดนี้รวบรัดตัดตอนบัดนี้สิมาเข้าอันนี้นี่บัดนี้มาเข้างวดนี่ละงวดวันที่16กันยายน2564นี่แม่ฝันว่าจังไดบัดเอา
ฝันว่าตีหัวผัวคือกันนี่ก็ได้
ตีหัวผัวอีกแล้ว
จ้า ฝันว่าเราสิไปกินเหล้าน้ำหมู่ศูนย์นั่นแหล้ว ตีเรา ตีจมูกฟูบฟูบหมดแล้ว
เที่ยวก่อน เที่ยวก่อนมานี่แม่ฝันว่าตีหัวผัวนี่แม่ตีเป็น56 เที่ยวนี่เนี่ยแม่ตีได้จักโต
จ้า ตีได้ 60 50 65 56เท่านี้ล่ะ
6556
จ้า
กับ 6050
จ้า
เที่ยวนี้นะครับงวดวันที่16กันยายน
จ้า จ้า
2564นะครับแต่ผมสัมภาษณ์แม่อยู่ป่านนี้ผมยังบ่รู้ที่แม่ชื่อว่าจังได
ชื่อสม
ชื่อสมเนาะ
จ้า
คุณแม่สมนะครับ
จ้า
ผมสิตั้งฉายาให้ ว่าแม่ออกคำฝันแม่นเนาะ
จ้า
แม่ออกฝันแม่นว่าซั่น บัดนี้ สำหรับตัวเลขนี่ ได้ฝันมาแต่คืนใดล่ะแม่
วันที่3
ฝันไว้แต่เอ้ารายละเอียดนี่ให้ว่าฝันคืนใดให้ว่าเขียนไว้เบิด
จ้า
ทุกรายละเอียดเก็บไว้ให้หมดนั่นเห็นบ่จังซี่แล้วมันค่อยมาตรฐาน
จ้า
เนาะ
จ้า
ให้ว่า
วันไว้ให้รายละเอียดแล้ว
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะแม่
จำได้ เมื่อนี้วันที่9ที่8เนาะ
มื้อนี้วันที่8แล้วแม่ฝันมาแล้ว3คืนนะครับโดยฝันว่าตีหัว นะครับตีหัวผัว
จ้า จ้า
ตีหัวพ่อทุนวันต่อไป
จ้า
ตีหัวพ่อทุนแม่ก็เลยมาตีว่าเอ้าคันตีหัวผัวมันสิเป็นเลขเก่า
กะตี
ก็คืองวดนั้นเราฝันเราตีเป็น 56งวด
จ้ากะตีทำนองเก่าแล้ว
ครับ อันนี้เราก็เลยมาตีว่าเอ้ากันไว้น้ำแนวว่าซั่น60กับ50ที่จริงแล้วตัวหนักตัวเด่นเราก็คือ56กับ65จะแล้วล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
แล้ววันนี้หลังจากนั้นมาหลังจากที่ฝันว่าตีหัวผัวมาแล้วเนี่ย มาฝัน มาอีกบ่มาฝันอีกบ่
ฝันมาอีกจ้าฝันว่ามา ตอนไปใส่กุ้งได้กุ้งตาย
โอ้ อันฝันว่าเผาศพนี่แม่นหยังสันแม่นี่
อันขึ้นเดียวกันนี่
โอ้คืนเดียวกันฝันสองเทีย
ฝันว่าพ่อตายก็เลยไปเผาศพพ่อ
โอ้
ก็เลยอายุเพิ่น85
โอ้ฝันว่าพ่อตายเอามันก็มีโอกาสเป็นไปได้
จ้าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นตายแล้วนะ
ครับผม เพิ่นอายุ85ตอนเพิ่นตาย
จ้า
แม่นบ่
จ้า
ก็เลยมาตีเป็น 8558แต่ว่ามันก็มีส่วนเปลี่ยนไปได้อยู่ดอกแม่อีหยังมันก็เปลี่ยนไปได้เพราะว่าเลขมันก็มีบนมีล่างเนาะ
จ้า จ้า
แล้วบัดนี้คืนวันที่5มาฝันอีก
จ้า
ฝันว่าไปใส่กุ้ง
จ้า
แม่นบ่แม่
จ้า
อันนี้ผมอ่านตามที่แม่เขียนไว้เด้อเพราะว่าแม่เราเขียนว่า จังไดเราฝันว่าไดเราก็เขียนว่าจังสั้น วันที่5นี่ฝันว่าไปใส่กุ้ง
จ้า
อยู่ในเอาหยังไปใส่แม่เอาอุปกรณ์หยังไปใส่
อันนั้นที่แนวเขาใส่ตะเปาะอันไหม เป็นผ้าเขียวอันไหม
พระเจ้าเอิ้นนี่หยังล่ะแงบบ่ แงบมันใส่กบเด้อ
ว่าเป็นผ้าเขียวเขาใส่กุ้งต่างหากเด้อันที่เป็นเกี้ยว
เขาเอิ้นนั่นนะครับคล้ายๆมุ้งครอบเล็กน้อยนะ
ข้าวอันที่เป็นตะเปาะอันนะเป็นเขียวใส่ผ้าดังนะ
เขาปอก ยกขึ้นไหม
โอ
มันพยายามมายกขึ้น
้
ตุ้มไหมครับ
นั่นสิไหม
ตุ้มตุ้ม
เขาเอิ้นว่าตุ้มกุ้ง
เออจ้า
ครับ
กุ้งนั่นแหละเอิ้นว่าเป็น
เนาะ ตุ้มกุ้งอ่ะ
ละ
บาดนี้หลังจากที่ไปใส่ตุ้มกุ้งแล้วให้ว่าได้แต่กุ้งตายว่าที่แม่
จ้าไอ้ตะกุ้งตาย
ก็เลยมาตีเป็น90กับ91
จ้า
90นี่เข้าค่ายแล้วบาดนี้เข้าค่ายกับตีหัวผัวแล้ว เพราะว่าเป็นหยังว่าที่9กับ6มันตัวเดียวกัน เจ้าตีไว้คือ60 9กับ6ตัวเดียวกัน
จ้า
ตัว91ที่เจ้าฝันขึ้นที่วันที่5เนี่ย91แตกออกมาเป็นเริ่มแตกต่างจากหมู่ออกมามี1ตัวเนาะ
จ้า
ก็คือ 91อันนี้ผมวิเคราะห์ไปด้วยนะครับสัมภาษณ์แม่ไปนํกับวิเคราะห์ให้พร้อมเรียบร้อย
จ้า
นะครับ แล้วมาล่าสุดคือฝันวันที่8เลยคือมื้อคืนนี้
จ้า
ฝันว่าจังไหนบัดนี้แม่
เพิ่นว่าอั่นผู้เตียนอยู่ขอนแก่นมาก็เลยมากอดกันกับเพิ่นเลยจูบเพิ่นว่าซั่น
โอ้ คู่เตียน
ก็ฝัน จ้า
คู่เตียนเพิ่นอยู่ขอนแก่น
จ้า เพิ่นมาหา
เพิ่นมาหา
จ้า ก็เลย
ฝันว่าได้ก่อนครับเพิ่น
เห็นกัน จ้า
จะได้จูบกัน
จ้า
ส่วนแม่เองแม่ตีว่าจังไดบัด
มี92 93 94จังซี่ล่ะแตะเก่า
โอ้ตีเป็น 92 93 94
ฝันก็ จ้าแตะเก่าฝันเคยฝันจังซี่
แล้วก็89นี่มาจังไดแม่
ตีบ่ออกก็เลยตีไว้ซื่อๆตี้บ่ออกตัวหลักๆคือจ้าตัวหลักๆคือ92
โอ ตัวกันตัวกัน
93 94ฝันจังซี่แตะเก่า
ว่าเพิ่นความฝันนี่มันตีไปได้หลายอย่างอันนี้ก็บ่ว่ากันดอกเพราะว่ามันบ่ได้ฝันได้เป็นโตเนาะ
จ้า จ้า
ฝันมาตีเอามันก็สิหลายโตแหน่จักหน่อยเพราะฉะนั้นก็พ่อพี่น้องก็ฟังเบิ่งนะครับปู่เราว่าแม่เราฝันถูกซุงวดว่าซั่นผมก็เลยขอสัมภาษณ์เล่าสำหรับมื้อนี้ นะครับแต่ว่าที่จริงแล้วเราก็บ่เคยออกคลิปจักเที่ยดอก
นี่อัน นี่ งวดก่อนนี่ฝันสองอันนี้ใส่กันเลยนี่
โอ้ฝันเป็นตัวเดียวกัน
จ้าเป็นตัวเดียวกันเลยสองคนละคืนได้นี่ ฝัน
ฝันได้เกียรหาเลยตอนงวดก่อน
แม่น ถ้าดองแล้วก็ถือน้ำมือนึงไปแล้ว
ครับ เป็นสั้น เอาเฮาก็สิมาแนมกันต่องวดวันที่16กันยายน2564ว่าแม่เราสิฝันแม่นคือเก่าบ่ตามคืนหลังนี่เราถูกแล้วล่ะ 3-4 งวดมานี่ งวดนี้ก็มาเบิ่งต่อว่าสิมีวาสนาได้สร้างได้แปลงทั้งวัดว่าอารามเฮาต่อกันบ่ เนาะเดี๋ยวจังหน่อยผมก็สิไปถ่าย
จ้า ให้มันถือนะ
ศาลา
ได้สร้างได้แปลงน้ำเพิ่น
ไปถ่ายศาลา ให้เพื่อนอยู่
ผู้
บางหนึ่งที่ผมลงคลิปก่อนไปนี่ก็มีคนโอนมาทั้งวัดว่าอารามเพิ่นอยู่ก็มีหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทปู่ก็มาป้อมใส่กันศาสตร์แปดเอิดเติด มาป้อมใส่กันศาสตร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้เบิ่ง นี่ครับปล่อยพี่น้องเลี้ยวไปก็สิเห็นกันศาสตร์ตะกี้เฮามามื้อนั้นบ่ทันมีกันศาสตร์เด้อ กันศาสตร์ยังบ่มี ปู่ว่ายามฝนตกหน้านี่มันหน้าฝนว่าซั่น ฝนตกมามันสาดเข้าไปในวัด กับ ปู่อยากเฮ็ดกันศาสตร์แล้วก็เททั้งหน้าจักหน่อยแม่นบ่
แม่น
ก่อนสิปูกระบงกระเบื้องเนาะ
จ้าโอเค
อ๋อนี่ล่ะเงินหมื่นกว่าบาทก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพ่อพี่น้องได้อาลูซิ่ง ได้เสาทั้งหน้านี่4ต้น แล้วก็ เทิงเหล็กมาเฮ็ดคานเฮ็ดเคลื่อนแน่ล่ะมาเฮ็ดคานก่อนสิมุงกันสาดเนาะ ฝากฮอดพ่อพี่น้อง FC ที่ มีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างกับปู่นี่เด้อเลขแม่เราตีไว้ก็ได้ สำหรับงวดนี้นะครับเฉพาะงวดนี้นะครับ เฉพาะงวดนี้ครับ คืนที่หนึ่งนะครับ คืนที่หนึ่งนี่แม่ ฝันว่าได้ตีหัวพ่อทูนเราตีเป็น60 50 56 65นี่ครับ คืนวันที่หนึ่งนะครับฝันว่าไปเผาศพพ่อน้อยพ่อน้อยก็คือ อีพอเราตายไปแล้วเราอายุ85ปี วันที่5นะครับฝันว่า เอา เขาเจ้าเอื้อนว่า ลอบใส่กุ้ง เขาเจ้าเอื้อนว่า จักอันใดดอกผมกับว่าทราบกับอุปกรณ์ใส่กุ้งคือกันแต่ว่าเพิ่นเอื้อนว่าลอบเอื้อนว่า อีหยังจักอย่างนี่แหละครับเพิ่นเอาไปใส่กุ้งแต่ว่าที่แน่ๆได้แต่กุ้งตาย เราก็เลยมาตี90 91นี่ครับ แล้วก็วันที่8คืนล่าสุดนี่ครับ เราก็ฝันว่าได้กอดกันกับผู้ที่เดินทางมาจากทางขอนแก่นว่าซั่นได้จอดได้จูบกัน เราก็เลยตีไว้89นี่ครับ ซึ่งตัวนี้เราก็92 93 94นี่ครับ92 93 94เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งสำหรับคุณแม่เราก็เป็นผู้ฝันแม่น ยืนยันจากปู่ว่าเราฝันแม่นผมก็เลยมื้อนี้เลยขอสัมภาษณ์เราเพื่อพ่อสิเป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องได้บ่น้อยก็หลาย เพราะฉะนั้นการที่ถือที่ผิดนี่เลขผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเป็นเรื่องธรรมดามีถือมีผิด คันมักคันชอบตัวใดก็ลองเอาไปลงทุนเบิ่งคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับพ่อพี่น้องครับ ถือเลขอยู่ในอกในใจเจ้าของบ่ นะครับคันมักคันชอบก็ลองว่ากันไปคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเขาก็สิมาว่ากันใหม่โค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาถามแม่ว่ามั่นใจตัวใดอันนี้เอาไปลองซิมเบิ่ง เจิบเบิ่งลองซิมส้มบักนาวสีหวานเวอร์ลองเบิ่ง ว่าสิเปลี่ยนจังไดครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ